ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับสามของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีข่าวซุบซิบว่าจะได้ตัวนักเตะใหม่มาเสริมทัพ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ ช่วงท้ายหน้าหนาวนี้ตลาดนักเตะกำลังมีข่าวว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลกำลังจะไปดีลคว้าตัวนักเตะของทางด้านราอัลโซซิดาดกองกลางสายเลือดกระทิงดุอย่างมาตินซูบิเมนดี้มาเสริมทัพแม้ว่าเบื้องต้นนักเตะยังคงเตะกับต้นสังกัดจนจบซีซั่นนี้ก่อนจะย้ายมาในสนามเอมิเรตสเตเดียมในซัมเมอร์หน้าก็ตาม จากการวางแผนของปืนใหญ่สมทบทุนมากถึงสองร้อยล้านปอนด์เพื่อจะเสริมเกมทุกตำแหน่งทำให้อาร์เซนอลวางแผนฮดกุมเพื่อจะเลี่ยงการผิดกฎ เอฟ เอฟ พี หรือ Financial Fair Play กุนซือทัพปืนใหญ่อย่างมิเกลอาร์เตต้ายังเผยว่าเร็วๆนี้ว่าตอนนี้ยังไม่หาใครมาเสริมทัพและยังอัปเดตจากฟาบริโอโรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังของตลาดนักเตะสถานการณ์ตอนนี้ทัพปืนใหญ่ยังเงียบอยู่ ยังไงก็ตามสื่อกระทิงดุรายงานล่าสุดว่าปืนใหญ่กำลังจะหาข้อสรุปกับทางโซเชียดัดได้ในเร็วๆนี้เพื่อคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้เพื่อเสริมเกมแดนกลาง ผู้นำสโมสรอย่างเอดูถือว่าเป็นผู้ที่อยากได้ตัวนักเตะสเปนิสวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้มาเสริมทัพทำให้เป็นที่จับตามองการเล่นของนักเตะคนนี้เป็นอย่างมาก อาร์เซนอลน่าจะใกล้ได้ข้อสรุปของการซื้อขายแล้วและคาดว่าพวกจะปล่อยเขามาตินซูบิเมนดี้ให้เล่นจบซีซั่นแล้วทำการยืมตัวมาเพื่อซื้อขาดให้กับปืนใหญ่ อาร์เซนอล สถิติการเล่นของมาตินซูบิเมนดี้ช่วงสี่ซีซั่นที่ผ่านมาลงไปเล่นแล้ว ยี่สิบเก้า นัดยิงไปแล้ว สี่ ประตูกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ถือว่าอนาคตการเล่นยังได้เห็นแววกันอีกเยอะ ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ